ตอนที่ 3023 เสื้อผ้าจากเปลือกต้นท้อ หญิงชราได้ยินก็มองเฟิ่งจิวก่อนตอบว่าเพราะหมู่บ้านของเราชื่อหมู่บ้านป่าท้อ นี่มันคำตอบประเภทไหนกัน ฟังดูเหมือนไม่มีอะไรผิด แต่ก็ไม่ใช่คำตอบที่เธออยากรู้ บอกไม่ถูกเหมือนกัน เหมือนไม่ใช่เพียงเพราะชื่อหมู่บ้านป่าท้อเพราะตัวหมู่บ้านป่าท้อเดิมทีก็อยู่ลับตาคนอยู่แล้วกอบกับเรื่องแปลกประหลาดของหมู่บ้านนี้หากคนที่อยู่ที่นี่ไม่รู้ นั่นก็ยิ่งแปลกเข้าไปอีก แต่ดูก็รู้ว่าหญิงชราไม่อยากพูดมากเฟิ่งจิวจึงทำได้เพียงไม่ถามอีก ที่นี่แหละหญิงชราผลักประตูเข้าไปพลางบอกว่า พวกเขาอยู่กันแค่สองสามีภรรยาพวกเจ้าเข้ามาเถอะเอ่ยจบหญิงชราก็ก้าวเข้าไปก่อน พอเข้ามาข้างในก็เอ่ยว่า ยายเฒ่าลี มีเซียนกลุ่มหนึ่งผ่านทางมาบอกว่ารักษาเจ้าได้ข้าจึงพาพวกเขามา พวกเจ้าเข้าไปเถอะข้าจะกลับก่อนหญิงชราเอ่ยจากนั้นก็เดินออกไป พวกเฟิงจิวเดินเข้าไปมาถึงห้องด้านในก็เห็นหญิงชราคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียงชายชรากำลังง่วนอยู่ในห้อง พอเห็นพวกเขาก็รีบมาทักทาย ท่านผู้เฒ่าบาดเจ็บตรงไหนหรือเฟิงจิวถาม ผู้สูงอายุทั้งสองจ้องพิจารณาพวกเขาก่อนชี้ไปที่เท้า เจ็บที่เท้าเฟิงจิวเข้าไปดู เห็นว่าข้อเท้าห่อยาไว้ จึงปาดยาพวกนั้นออก แล้วก็เห็นว่าบาดเจ็บเล็กน้อยแค่เส้นเอ็นพลิกทำให้ข้อเท้าบวมเท่านั้น เธอจึงเอายาออกมาและห่อให้นางใหม่ แค่เอ็นพลิกเท่านั้นไม่ใช่เรื่องใหญ่ ทายา2 วันก็หายแล้ว เธออธิบายก่อนถามขึ้นว่า ท่านผู้เฒ่าล้มได้อย่างไรหรือถูกสิ่งของเหล่านั้นผลัก หญิงชราตอบ นางมองหน้าพวกเขาในหมู่บ้านของเรามักเกิดเรื่องแบบนี้บ่อยๆชินซะแล้ว เฟิงจิวยิ้มยิ้มท่านผู้เฒ่ารู้ได้อย่างไรว่าถูกสิ่งของเหล่านั้นผลัก หากมีสิ่งของพวกนั้นอยู่จริง พวกมันก็อาจไม่ได้ผลักพวกท่านก็ได้นี่ เฮ้อแล้วยังมาบอกว่าเจ้าเป็นเซียนเจ้าไม่รู้สินะ สิ่งของสกปรกที่นี่ไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้ แม้เข้าใกล้ก็ไม่กล้าแตะต้องพวกข้า หญิงชราหัวเราะในลำคอ นางนอนต่อบนเตียงขณะพูดว่า ที่นี่นะคนที่ล้มหรือตกเตียงบ่อยๆคงอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว เหตุใดจึงพูดเช่นนี้เล่าเฟิ่งจิวประหลาดใจ พอดวงตกกอบกับสิ่งสกปรกพวกนั้นอาละวาดไม่ตายก็ต้องถูกทรมานจนตายข้าเองก็อยู่ได้แค่อีกไม่กี่วันแล้วน้ำเสียงของนางเรียบเฉยราวกับกำลังพูดถึงเรื่องของคนอื่น ไร้วี่แววแห่งความกลัว คนอย่างพวกเจ้าคงกำลังแปลกใจเหตุใดสิ่งสกปรกพวกนั้นไม่กล้าแตะต้องพวกเรา ไม่เข้าใกล้ที่นี่ใช่หรือไม่ วันนี้ข้าจะบอกพวกเจ้าเองนั่นเพราะหมู่บ้านของเราปลูกต้นท้อไว้ ต้นท้อต้นป้องกันสิ่งอัปมงคล สิ่งของสกปรกทั่วไปไม่กล้าเข้าใกล้ แต่ก็มีบางตัวที่ร้ายกาจแต่พวกข้าก็ไม่กลัวหรอกนะเพราะพวกข้าสวมใส่เสื้อผ้าที่ทำจากเปลือกต้นท้อ ทั้งสามฟังมาถึงตรงนี้ก็ตะลึงงันเสื้อผ้าที่ทำจากเปลือกต้นท้อหรือ เรื่องเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนแล้ว มีเซียนเฒ่าผู้หนึ่งบอกให้พวกข้าปลูกต้นท้อ เขาบอกว่าหนึ่งสามารถกินผลได้สองสามารถป้องกันสิ่งอัปมงคลได้สามคือดูแล้วก็สวยงามเซียนเฒ่าผู้นั้นยังสอนพวกข้าลอกเปลือกต้นท้อออกมาร้อยสานเป็นเสื้อผ้าด้วย จากนั้นก็แบ่งแจกจ่ายให้บ้านละหนึ่งผืน พวกเขากระจ่างทันทีที่แท้ก็อย่างนี้เอง พวกเฟิงจิวบอกลา จากนั้นก็หันตัวจากไปกลับมาพักผ่อนในเรือนที่หญิงชราเตรียมไว้ให้พวกเขา เปลือกต้นท้อสานเป็นเสื้อผ้าไม่รู้ว่ายอดฝีมือผู้นั้น เป็นคนจากสำนักใดกันนะ ชายวัยกลางคนเอ่ยลอยๆน้ำเสียงมีแววเสียดายเจือปน ตอนที่ 24 ติดกับ เสียดายที่ไม่อาจผ่านพบกับคนเช่นนั้นได้ ไม่รู้ว่าเป็นคนเช่นใดถึงได้มีความคิดมองการไกลเช่นนี้ได้ บอกว่าพักผ่อนในหมู่บ้าน แต่ทว่าพวกเขากลับออกจากหมู่บ้านไปเงียบๆ มาถึงยามวิกาลก่อนมุ่งหน้าไปยังภูเขาลูกนั้น ตั้งใจว่าจะสืบเรื่องภูเขาหยิน หากดำเนินการยามวิกาลจะสะดวกกว่า พวกเจ้าสองคนตามหลังข้ามาก็แล้วกัน ชายวัยกลางคนเอ่ย สะบัดแส้หางม้าในมือสั่งให้หวันเยี่ยน 13 กับเฟิ่งจิ่วตามหลังเขา เฟิ่งจิ่วยิ้มยิ้ม มีไม่ดีกระมัง มีอะไรไม่ดีกัน ข้าอายุเยอะกว่าพวกเจ้า ปกป้องพวกเจ้าก็เป็นเรื่องสมควรอยู่แล้ว ชายวัยกลางคนวางท่าเหมือนที่ผู้อาวุโสกว่า หวันเยี่ยน 13 ห้ามเฟิงจิ่วที่ทำท่าจะพูดอีก ก่อนยิ้มบอกว่าอย่างนั้นก็ดี มีพวกท่านคอยเปิดทางให้ พวกข้าช่างโชคดี ชายวัยกลางคนท่าทางเหมือนคนค่อนข้างพอใจ เพียงพยักหน้าเบาๆ จากนั้นก็เดินนำหน้าเปิดทางให้พวกเขา เฟิงจิ่วเหลือบมองหวันเยี่ยน 13 แวบหนึ่ง นึกไม่ถึงว่าเจ้าคนนี้จะเจ้าเล่ห์อย่างนี้ วรยุทธ์ของชายวัยกลางคนยังไม่สูงเท่าหวันเยี่ยน 13 เลย ย่อมไม่เก่งเท่าเขา แต่เขากลับปล่อยให้ชายวัยกลางคนนำหน้า ตั้งใจจะหลอกใช้เขาชัดๆ แม้แต่คนหน้าหนาอย่างเธอก็ยังรู้สึกไม่ค่อยดีเลย ทั้งสามเดินไปข้างหน้า เสียงแมลงร้องยามค่ำคืนดังตลอดทาง ท้องฟ้ามืดค่ำขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาอาศัยแสงสว่างอันน้อยนิดบนหัวเพื่อนำทาง ยิ่งเข้าใกล้ภูเขาหยินบรรยากาศรอบข้างก็ยิ่งเย็นเยียบ เธอขับเคลื่อนกลิ่นกายพลังวิญญาณในร่างกายเพื่อให้ความอบอุ่น พลางหันไปมองข้างหน้า เห็นดวงแสงมนๆ เลือนลางลอยไปลอยมาอยู่ในป่าทึบ ส่งเสียงโหยหวน ทั้งสามเข้าไปในป่าทึบ ชายวัยกลางคนที่อยู่ข้างหน้าเห็นดวงแสงมนๆ เหล่านั้นก็แค่นเสียง เจ้าพวกโสมม สิ้นเสียงก็สะบัดแส้หางมากลิ่นอายพลังวิญญาณขุมหนึ่งพุ่งออกไป ฟิว แสงสีเขียวมนหนึ่งในนั้นถูกโจมตีเข้ามันส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมาทันที ส่วนดวงอื่นรีบแยกย้ายกันหนีอย่างรวดเร็ว เสียงกรีดร้องนั้นดังทะลุความมืดยามค่ำคืน ชายวัยกลางคนกระอักกระอ่วนเล็กน้อย เขาหันกลับมามองเฟิ่งจิ่วกับหวันเยี่ยน 13 ข้าไม่นึกว่ามันจะร้องดังขนาดนั้น หวันเยี่ยน 13 ยิ้มบอกไม่เป็นไร ป่าผืนนี้กว้างขวางเสียงโหยหวนของผีก็ดังเป็นระยะ ไม่เป็นที่สนใจหรอก พวกเราเดินต่อเถอะ พวกเจ้าตามอาก เขายังพูดไม่ทันจบก็ร้องเหมือนไปเหยียบโดนอะไรบางอย่างเข้า เสียงสวบสาบดังมาจากรอบด้าน ก่อนที่ตาข่ายผืนใหญ่จะรวบเข้าหากันห่อเอาร่างของชายวัยกลางคนขึ้นไปห้อยตรงเตงอยู่ข้างบน หวันเยี่ยน 13 กับเฟิ่งจิ่วตะลึงงัน มองชายวัยกลางคนที่พยายามดิ้นขัดขืน อยู่กลางอากาศถามว่า ท่านไม่เป็นไรกระมัง เห็นชายวัยกลางคนหน้าตาเคร่งเครียด ตรงเตงอยู่กลางอากาศเช่นนี้ไม่ง่ายเลยกว่าทั้งสองจะข่มกลั้นเสียงหัวเราะเอาไว้ได้ข้าไม่เป็นไรไม่ต้องเป็น ยังพูดไม่ทันจบก็ได้ยินเสียงแหวกอากาศแหลมๆดังเข้ามา ทั้งสามหันไปมองต้นเสียงก็เห็นธนูแหลมที่ไม่รู้ถูกยิงมาจากตรงไหนของป่าพุ่งเข้ามา ธนูแหลมคมพวกนั้นราวกับเชื่อมต่ออยู่กับกลไกตาข่ายผืนนั้น พวกมันพุ่งยิงไปทางชายวัยกลางคนเป็นทิศเดียว ชายวัยกลางคนหน้าเปลี่ยนสีไปทันทีแววตาร้อนรน เร็ว รีบช่วยข้าลงไป